จริงๆแล้วเยนนะคะเป็นสิ่งที่ใครหลายคนเก็บไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะเราคุยกันไปว่าเยนเนี่ยไปอ่อนค่าแต่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเยนต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงก่อนหน้านี้มีหลายคนนะคะซื้อเก็บเงินเยนไว้เผื่อว่าเปิดประเทศพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมจะไปเที่ยวญี่ปุ่นทันทีสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อนี่อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้เพราะว่าเยนอ่อนค่าลงอีกนะคะล่าสุดนะคะค่าเงินเยนนะคะมีการเคลื่อนไหวใกล้กับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเยนต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะคืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะระดับนี้เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับจุดต่ำสุดในช่วงวิกฤตการเงินเมื่อปี สองพันสอง เลยนะคะก็คือช่วงหลังจาก dot-com crisis นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่าเงินเยนแต่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งห้า เยนต่อดอลลาร์แต่ถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นนะคะในช่วงต้มยำกุ้ง crisis หรือว่าเป็นวิกฤตการเงินของเอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะอย่างที่เราเห็นในกราฟนี้เลยคือฝั่งซ้ายสุดเนี่ยตอนนั้นค่าเงินเยนอ่อนไปแตะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าตลอดในช่วงที่ผ่านมากว่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปีก็ไม่เคยไปถึงระดับนั้นนะคะค่าเงินเยนจริงๆแล้วถ้าดูจากกราฟจะเห็นนะคะว่าค่อยๆอ่อนค่ามาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วค่ะหลังจากธนาคารกลางญี่ปุ่นตัดสินใจใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายสวนทางกับสหรัฐและหลายประเทศที่เริ่มปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะทำให้ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลประเทศอื่นนั้นสูงกว่าญี่ปุ่นอย่างมากทีเดียวซึ่งประเด็นนี้นะคะก็ทำให้ต้นทุนในการนำเข้าสินค้าสูงมากขึ้นฮารุฮิโกะคุโรดะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นเองก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนค่ะสิ่งที่เขาเคยกล่าวไว้นะคะว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถอดทนได้มากขึ้นต่อราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นคำถามก็คืออดทนได้จริงหรือไม่นะคะขณะที่ซูซูเกะยามาดะหัวหน้าฝ่ายอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินญี่ปุ่นของ Bank of America ค่ะบอกว่าความกลัวต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐไม่ได้แข็งค่าขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่หลายคนก็ยังประเมินว่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นกับสหรัฐน่าจะอยู่สูงระดับนี้ต่อเนื่องไป หนึ่งถึงสอง ปีก็คือแกปตรงนี้อาจจะยังกดดันค่าเงินเยนนะคะแม้ว่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะไม่ได้แข็งค่าขึ้นมากกว่านี้ก็ตามค่ะโดยเงินเยนที่อ่อนค่าลงนะคะถือว่าเป็นการอ่อนค่าวันที่ห้าติดต่อกันแล้วนะคะแล้วก็โนมูระเนี่ยปรับมุมมองต่อค่าเงินเยนนะคะว่าอาจจะยืนเหนือหนึ่งร้อยสามสิบเยนต่อดอลลาร์สหรัฐได้นานกว่าที่เคยประเมินไว้โดยคาดว่าเงินเยนน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองเยนต่อดอลลาร์สหรัฐในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสูงกว่าเดิมที่คาดว่าจะอยู่แค่หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า เยนเท่านั้นนะคะโดยมีการประเมินกันนะคะว่าเงินเยนมีโอกาสอ่อนค่าไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอ่อนค่าใกล้กับระดับที่เคยเกิดขึ้นในวิกฤตการเงินเอเชียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยนะคะขณะที่นิโคลัส สมิธนักกลยุทธ์ของ ซี แอล เอส เอ ค่ะ บอกว่าการสำรวจความเห็นของบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งก่อนหน้านี้นะคะ คาดการณ์ว่าเงินเยนน่าจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ หลายบริษัทก็รายงานกำไรของไตรมาสนี้ออกมาดีกว่าที่คาดค่ะ ถามว่าเงินเยนที่อ่อนค่าใครได้เปรียบเสียเปรียบบ้าง ต้องบอกว่าเหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ ค่าเงินที่ปรับทิศก็ส่งผลสองด้านเช่นกันนะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเห็นว่าจะเป็นบริษัทค้าปลีกนะคะ ขณะที่ผู้ผลิตยานยนต์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ส่งออกได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพราะโดยเปรียบเทียบแล้วก็เท่ากับว่าผู้ที่ซื้อสินค้าของญี่ปุ่นเองจ่ายถูกขึ้นนะคะ บริษัทเหล่านี้ก็เลยได้อานิสงส์ในแง่ของยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามการเปิดเผยของ Bloomberg นะคะไปสัมภาษณ์ธุรกิจนักธุรกิจประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า รายนะคะ มองว่าจริงๆแล้วถ้ามองในภาพใหญ่นะคะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประเมินว่าการอ่อนค่าของเงินเยนส่งผลเสียกับประเทศมากกว่านะคะ แล้วก็จะทำให้กำไรของธุรกิจลดลงด้วย ขณะที่มี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มองการอ่อนค่าของเงินเยนเป็นบวกกับเศรษฐกิจและธุรกิจของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลายคนถามนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเงินเยนอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยจะยิ่งส่งผลเชิงลบมากน้อยแค่ไหน เริ่มมีคำเตือนแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วค่าเงินเยนก็ถือว่าเป็นค่าเงินที่มีบทบาทในเวทีการค้าโลกนะคะ ดังนั้นการที่ปรับตัวอ่อนค่ามาอยู่ใกล้ๆกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐในวันนี้ และมีโอกาสอ่อนค่าลงต่อเนื่องอาจจะเป็นความเสี่ยงต่อวิกฤตการเงินได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยทางด้านของ Jim O'Neill นะคะ ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่อยู่ในแวดวงการเงินโลกนะคะ ออกมาเตือนว่าการอ่อนค่าของเงินเยนที่มากเกินไป อาจจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจของภูมิภาคที่รุนแรง เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาประเมินนะคะก็คือจีน ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและการค้าโลกนั้น อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบนะคะ และจีนเนี่ยก็น่าจะไม่ยอมให้การอ่อนค่าของสกุลเงินอื่น มากระทบต่อเศรษฐกิจของตัวเองนะคะ ซึ่งทาง โอนิวส์ เองเขาถือว่าเป็นอดีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Goldman Sachs ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง ถามว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะคะจำได้ไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็เป็นปีวิกฤตต้มยำกุ้ง crisis นะคะ แล้วก็ลุกลามไปยังวิกฤตการเงินในเอเชียค่ะ สิ่งที่เขาเห็นคือย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะ สหรัฐกับญี่ปุ่นนะคะ เป็นฝ่ายเรียกร้องจีนนะคะ บอกว่าอย่ากดเงินหยวนให้อ่อนค่าจนเกินไป เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินสกุลอื่นๆด้วยนะคะ แต่ยอมรับค่ะว่าตอนนั้นเองหยวนเนี่ยนะคะก็คือทางการจีนตั้งใจนะคะที่จะตอบรับเชิงบวกก็คือยอมทำตามนโยบายที่ทางสหรัฐกับญี่ปุ่นร้องขอมา คือพยายามรักษาค่าเงินหยวนไม่ให้อ่อนค่ามากจนเกินไป แต่ในวันนี้กลับข้างกันค่ะ คนที่อ่อนค่ามากก็คือญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้ค่าเงินหยวนเองได้รับผลกระทบเชิงลบในแง่ของการเปรียบเทียบเพราะว่าจะทำให้แข็งค่าขึ้นมา และคำถามก็คือทางการจีนจะยอมหรือที่ให้ญี่ปุ่นอ่อนค่าและกระทบกับเศรษฐกิจของจีน ซึ่งก็อาจจะไม่ยอมและเข้ามาแทรกแซงค่าเงินในท้ายที่สุดนะคะ ซึ่งตอนนี้จีนเองก็ไม่อยากให้ค่าเงินเยนอ่อนค่า แล้วก็อาจจะทำในสิ่งที่คล้ายกับเคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ โดยโอนิลประเมินนะคะว่าตอนนี้การอ่อนค่าของเงินเยนก็น่าจะใกล้แตะจุดสูงสุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้านับตั้งแต่ต้นปีอ่อนค่าไปแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่น่าจะอ่อนค่าลงไปได้กว่านี้อีกแล้ว เพราะว่าล่าสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าหก เยนต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะอย่างไรก็ตามถ้าธนาคารกลางญี่ปุ่นยังเข้าควบคุมอัตราดอกเบี้ยระยะยาวผ่านการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลต่อไป บอนด์ยิลด์ของสหรัฐก็ยังปรับเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจจีนก็มีความเสี่ยงจะเกิดปัญหาได้ แต่ทางด้านของโอนิลบอกว่าไม่คิดนะคะว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นจะตัดสินใจทำแบบนั้นนะคะ ซึ่งก็คงต้องติดตามต่อไปแหละค่ะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วญี่ปุ่นเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลก ไม่แพ้อเมริกาหรือจีนเช่นกันนะคะ ดังนั้นค่าเงินเยนของเขาหรือแม้แต่ในมิติของการค้าและการทำธุรกรรมระหว่างประเทศก็มีบทบาท แล้วก็ส่งผลไปยังค่าเงินสกุลอื่นและเศรษฐกิจของประเทศอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ